คนเราเนี่ย เป็นผู้ล่ามาก่อน ก็มีการล่าช้างจับลูกช้าง ตรงเนี้ยความรู้หรือพฤติกรรมที่ส่งผ่านในช้างเนี่ยก็จะฝังเข้าไปในสัญชาตญาณ ช้างโดยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเห็นเราเป็นเป็นสิ่งที่คุกคามหรือว่าเป็นผู้ล่ามากกว่า เมื่อเราเข้าไปใกล้ช้างหรือทำอะไรก็ตามกับช้างเนี่ยบางทีอาจจะ ไม่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราต้องมองเขาเป็นสัตว์ป่าว่าเขามีสัญชาตญาณในการป้องกันตัวเองจากผู้ล่าอยู่แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยช้างมีประสาทการส่งเสียงรับเสียงเนี่ยเป็นหลักที่ใช้สื่อสารกันในในฝูงช้าง โดยที่ช้างเนี่ยเขาจะใช้ช่วงคลื่นพิเศษที่เขาสามารถได้ยินเฉพาะในในกลุ่มช้างด้วยกันเอง ก็คือช่วงคลื่นประมาณ ห้า เฮิรตซ์ถึงประมาณ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์ ช่วงคลื่นนี้ มนุษย์เราจะจะไม่ได้ยิน หรือว่าสัตว์ผู้ล่าชนิดอื่นอย่างเช่นเสือโคร่งหรือว่าสิงโตเนี่ยจะไม่ได้ยิน อันนี้ก็จะไปเป็นการหลบผู้ล่าอย่างหนึ่ง ช่วงคลื่นหนึ่งที่ที่เราได้ยินก็คือเป็นช่วงคลื่นทั่วไปที่ ที่มากกว่า ยี่สิบ เฮิรตซ์ขึ้นไป ซึ่งมนุษย์เราสามารถได้ยิน แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ที่ไกลมากๆเป็น สิบ กิโลเมตรเลยเนี่ยนะครับเขาจะส่งสัญญาณที่เรียกว่า infrasonic sound ก็จะเดินทางได้ไกลเป็น สิบ สิบ กิโลเมตร ถ้าอยากให้ไกลจริงๆ ก็ช้างก็จะมีการส่งสัญญาณผ่านพื้นดิน เป็นลักษณะพิเศษของช้างเลยที่ว่า
Seismic wave.
นะครับ ก็คือส่งคลื่นเสียงผ่าน พื้นดินภาคพื้นดินไป ก็จะไปได้ไกลกว่า อันนี้เป็นเสียงที่ที่ช้างใช้สื่อสารเรียกกันภายในฝูง แล้วก็ลักษณะของอีกเสียงหนึ่งที่เขาใช้ขู่ อันนี้จะคล้ายๆลักษณะจังหวะของมอเตอร์ไซค์ที่ที่ที่ผ่อนเครื่อง หรือไม่ก็เพิ่งเริ่มสตาร์ท เวลาที่ช้างถูกผู้ล่าคุกคาม ก็จะส่งเสียงลักษณะคล้ายจังหวะคล้ายๆเสียงรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน ช้างแต่ละพื้นที่นะครับที่มีความแปรผันของพฤติกรรมเนี่ยก็คือพฤติกรรมของคนในพื้นที่ ซึ่งในเคสของเขาใหญ่เนี่ยพฤติกรรมของคนในพื้นที่รอบเขาใหญ่เอง แล้วก็พฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเองเนี่ย ไม่ได้มีพฤติกรรมที่ไปสร้างแรงจูงใจหรือว่าการเรียนรู้ว่ามีการคุกคามที่จะทำทำอันตรายเขาได้ จากในคลิปนะครับคนขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วแล้วยกมือไหว้ขอโทษเนี่ยนะครับเป็นพฤติกรรมที่ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องที่ทำให้ช้างไม่เข้าทำร้ายเขา เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยช้างจะตัดสินพฤติกรรมของของผู้ล่าเนี่ยจากจากลักษณะการเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็วไหมแล้วก็มีการส่งเสียงดังใส่เขาหรือเปล่า แต่ว่าถ้าถ้าดูแล้วนะครับในกลุ่มช้างเองเนี่ยก็มีพฤติกรรมการยอมแพ้ไหมหรือสยบยอมกับกับตัวที่อยู่เหนือกว่าเนี่ยจะเข้าไปไปแตะใช้งวงแตะที่ที่บริเวณใบหน้าเหมือนกับก้มหัวหน่อยๆแล้วก็เข้าไปอย่างช้าๆอย่างเช่นในคลิปที่เขาใหญ่เราก็จะเห็นเลยว่า ตัวที่ที่ออกนำหน้าสุดเนี่ยเป็นตัวจ่าฝูงแล้วก็พฤติกรรมในฝูงเนี่ยโดนกำหนดโดยจ่าฝูงตัวนี้เพราะว่าจ่าฝูงตัวนี้ไม่ทำอันตรายคนตัวอื่นๆก็ก็หยุดแค่นั้น สำหรับรถยนต์ที่เจอช้าง แล้วขับผ่านอย่างช้าๆเนี่ยนะครับช้างก็จะไม่โดนรบกวนแล้วก็ไม่ไม่แสดงพฤติกรรมโจมตีรถยนต์นะครับก็ก็ปลอดภัยแต่ถ้าเราไปจอดแล้วหยุดยังเข้าไปใกล้อีก แล้วส่งเสียงดังอันนี้อันตรายครับแต่ถ้าเห็นว่าช้างเข้าใกล้ถนนแล้วจะข้ามแล้วลักษณะนี้ครับ ขอให้ถอยดีกว่า ถ้าเป็นสำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยครับมันตัวเล็กกว่าเขาอีกส่วนหนึ่งก็คือมีคนอยู่ในจิตใจเขาเนี่ยอาจจะเป็นผู้ล่าเมื่อช้างเจอกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็อาจจะมีพฤติกรรมในการที่จะวิ่งเข้าหามากกว่ารถยนต์ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวพยายามที่จะเข้าไปอย่างเคารพก็คือไม่ส่งเสียงดังรักษาระยะห่างให้อยู่ห่างจากสัตว์ป่ามากที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะชินกับเรานะครับพอเราเข้าไปใกล้ปุ๊บเขาก็จะอาจจะเกิดความเครียดแล้วก็ ทำร้ายเราหรือว่าหนีไปได้อะไรเงี้ยครับคำนึงถึงเสมอว่าเขาเป็นสัตว์ป่ามีพฤติกรรมอะไรที่ที่เรายังไม่รู้อีกมากถ้าเรามีพฤติกรรมดีกับเขานะครับหลีกเลี่ยงการปะทะการเผชิญหน้าเนี่ยก็จะ เป็นผลดีกับพฤติกรรมของช้างในพื้นที่ช้างแต่ละพื้นที่มีความแปรผันของพฤติกรรมจะเข้าไปปฏิบัติตัวกับเขายังไงเนี่ยก็ก็ต้องคำนึงถึงว่าช้างแต่ละตัวแต่ละฝูงเนี่ยมีความแตกต่างกันในเรื่องของพฤติกรรม ตอนนี้ก็คือช้างมีปัญหามากๆในเรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัยพื้นที่ป่าของเขาลดลงแล้วก็พื้นที่เกษตรเราเพิ่มขึ้นก็รักษาแหล่งอาศัยของเขาไว้แค่นั้นก็ให้เขาอยู่อย่างธรรมชาติการที่เขาออกมาเพื่อกินพืชไร่พืชเกษตรของของชุมชนเนี่ย บางทีเขาไม่สามารถบังคับตัวเองได้มันเป็นสัญชาตญาณของเขาก็อยากให้หาทางออกด้วยด้วยความใจเย็นแล้วก็อดทนนะครับการป้องกันไร่เกษตรตามขอบป่าเนี่ยก็อาจจะใช้ รั้วกึ่งถาวรนะครับที่สร้างแบบง่ายๆก็ได้นะครับอาจจะติดเครื่องส่งสัญญาณเสียงไซเรนหรือว่าเสียงที่ดังหน่อยแล้วก็อยากเริ่มมีการทดลองในเรื่องของของรั้วผึ้งเองเนี่ยก็ก็น่าจะทำได้นะครับถ้าถ้าชุมชนเนี่ยมีความตั้งใจจริงที่จะ อยู่ร่วมกับช้างหรือว่าแก้ปัญหา ผลกระทบจากช้างป่า ถ้าเราสามารถที่จะทำงานอนุรักษ์ช้างได้แล้วเนี่ยครับมันก็จะ ส่งผลในเรื่องของการอนุรักษ์พื้นที่ด้วยเมื่อมีระบบจัดการที่เหมาะสมเนี่ยเราก็จะสามารถดูแลพวกทั้งสัตว์ป่าชนิดอื่นอย่างเช่นหมูป่าเก้งกวางในพื้นที่ได้นะครับซึ่งนั่นก็ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่ที่ผมสนใจทำงานเรื่องช้างด้วย